กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ความจริงแล้ว has นั้นนะครับมาจาก have เติม s นั่นเอง แต่ภาษาอังกฤษจะไม่ใช้ have เติม s นะครับนะ จึงลดรูปมาให้เหลือเป็น has เช่นประโยคว่า she has beautiful eyes หล่อนมีนัยน์ตาที่สวยงาม เขาไม่ใช้นะครับนะประโยคนี้ have เติม s เนี่ย ในเมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม นะครับ คือ he she it แล้วก็เป็น present simple นะครับนะ ลดรูปมาเหลือเป็น she has beautiful eyes นะครับ หล่อนมีนัยน์ตาที่สวยงาม
เห็นเสียงได้ยินนะครับเข้าในเนื้อเรื่องเลยหน้า ยี่สิบ หน้า ยี่สิบ นี้ชื่อหัวเรื่องว่า all around the world นะครับ คือรอบโลก เราจะเรียน vocabulary นะครับคำศัพท์เกี่ยวกับ travel นะครับ การเดินทาง การท่องเที่ยวและก็ mean of transport นะครับ mean แปลว่าวิธีนะครับ ตรงนี้ mean ไม่ได้แปลว่า หมายถึง หรือไม่ได้แปลว่าตระหนี่ขี้เหนียวนะครับ mean นี่แปลได้หลายอย่างนะครับนะ part of an airport นะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของสนามบินนะครับ แล้วก็ grammar นะครับ เราจะเรียนเรื่อง present perfect present perfect continuous past perfect นะครับ หรือ past perfect continuous ครับ แล้วก็หัวเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ จะเรียน reporting lost luggage นะครับ ก็คือรายงานเกี่ยวกับสัมภาระที่หายไป แล้วก็ทักษะการเขียนนะครับ จะเรียนเรื่อง article describing a journey ก็คือหัวเรื่องในการอธิบายเกี่ยวกับการเดินทาง โอเคครับ อันนี้ all around the world นะครับ เกี่ยวกับ traveling นะครับ การเดินทาง รถบัสนี้นะครับนะชื่อว่า Terra Bus ซึ่งอยู่ในประเทศแคนาดานะครับ แล้วก็รถนั่งแบบนี้นะครับ นั่งต้องใช้สไลด์บนน้ำแข็งนะครับ เพราะไม่มีล้อเลื่อนนะครับนะเขาเรียกว่า Monte Toboggan นะครับ แล้วก็อันนี้คือเดินทางโดยการนั่งล่องอนั่งบนเขาเรียกอะไรนะโหนสลิงครับโหนสลิง ก็ Rainforest Zip Line นะครับทัวร์ซึ่งอยู่ในประเทศคอสตาริกานะครับนะ โอเคครับมาดูในรายละเอียดกันนะครับนะการท่องเที่ยว Vince the Voyager นะครับ Vince เป็นชื่อคนนะครับนะ Voyagers นะครับ Voyager นะครับแปลว่านักเดินทาง Vince ผู้เป็นนักเดินทางนะครับ Guess what I have just been เขาบอกว่าไหนลองเดาซิว่าฉันไปเที่ยวที่ประเทศไหนมา Sightseeing in Havana in nineteen fifties American car ไปเที่ยวชมวิวในฮาวาน่าในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเอ่อ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในอเมริกาในด้วยรถยนต์นะครับ ไปเที่ยวโดยรถยนต์ในประเทศอเมริกา ใช่หรือไม่นะครับ The driver picked me up in the early morning ไม่ใช่ใช่หรือไม่นะครับนะเป็นเครื่องหมายอัศจรรย์อัศเจรีไม่ไม่ใช่อัศจรรย์ <laughs> พูดผิดอ๋อทับตัวหนังสืออยู่นิดหนึ่งเอาโอเคไปต่อครับ The driver picked me up in the early morning ก็คือคนขับรถนะครับ หรือโชเฟอร์มารับเราตั้งแต่เช้าเลย When it's still cool ซึ่งอากาศยังหนาวอยู่นะครับนะในช่วงเช้า and the streets are quiet และก็บนถนนนั้นช่างเงียบสงบเหลือเกิน โอเคนะครับ ภาพไม่ทับแล้วนะครับ He had put the top down แล้วเขาเองนั้นนะครับนะอ่า He had put the top down ก็คือเอาคว่ำคว่ำลงนะครับนะคว่ำบางสิ่งบางอย่างลงนะครับ We went down to the sea นะครับ แล้วเราก็ไปเดินลงไปนะครับนะในทะเลคือหรือเดินลงไปเที่ยวที่ทะเลว่าอย่างนั้นเถอะ Passing other classic cars shining in the sun เราโดยการนั่งนะครับรถชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นรถคลาสสิกนะครับ แล้วก็แสงพระอาทิตย์สาดส่องนะครับนะเกิดแสงอาทิตย์สาดส่องสาดส่องเข้ามาได้ก็คือรถเปิดประทุนนั่นเองนะครับเอาง่ายๆว่ารถเปิดเปิดประทุนนะครับ They were every color of the rainbow แล้วก็มีรุ้งกินน้ำนะครับนะ ก็บรรยากาศสวยงาม Sweet นะครับก็อุทานขึ้นมาว่ามันเป็นบรรยากาศช่างหวานชื่นอะไรเช่นนั้นประมาณนั้นนะครับ Has anyone else taken a ride in one of these in Cuba? แล้วก็บอกว่าใครเคยไปนั่งรถแบบนี้นะครับนะ ในประเทศคิวบาบ้างหรือไม่ อันนั้นก็คือเล่าประสบการณ์ว่าไปเที่ยวที่ประเทศคิวบามานะครับผม ของผู้เขียนที่ชื่อว่าวินส์นะครับ ซึ่งเป็นนักเดินทาง ใช้ชื่อว่าวินส์ผู้เดินผู้เป็นนักเดินทางนะครับ มาดูคอมเมนต์ที่สองนะครับ หรือสารคดีหรือว่าบทความที่สองนะครับ ชื่อว่าเทเนียนะครับเทเนียลูฟนะครับ อันนี้ชื่อคนนะครับเทเนียลูฟเทเนียลูบอกว่า I have been I have never been to Cuba ฉันไม่เคยไปประเทศคิวบานะวินส์นะครับเอ่ยเอ่ยถึงวินเมื่อกี้นะครับนะวินเป็นคนโพสต์ขึ้นมาคนแรก But แต่ว่า I visit foreign country on business quite often. แต่ผมนี่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็คือไปเพื่อทำธุรกิจนะครับหนาบ่อยครั้งมากๆ And I have seen some strange ways to get around. และก็ฉันได้เห็นวิถีนะครับ การดำเนินชีวิตของผู้คนที่แตกต่างกันออกไปทั่วโลกเลย When I was in Cambodia ครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้เดินทางไปประเทศกัมพูชาแห่งกำลังดังเลยนะครับนะประเทศกัมพูชาในเมืองไทยตอนนี้ I ran into a, a, a traveler who told me about the bamboo train. Ran into นี่แปลได้สองอย่างนะครับนะ ก็คือ แปลว่ารถชนกับแปลว่าพบนะครับ แต่ในที่นี้ก็แปลว่าพบนะครับนะ ไม่ได้แปลว่ารถชน ฉันไปพบกับนักเดินทางคนหนึ่งนะครับ ผู้ซึ่งเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับรถไฟทำด้วยไม้ไผ่คำว่ารถไฟทำด้วยไม้ไผ่ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูให้ดูรูปก่อนเลยก็ได้ครับ มันไม่ใช่รถไฟนะครับ คือแล่นบนรางรถไฟแต่เป็นรถที่ทำด้วยไม้ไผ่ให้ให้ผู้นักท่องเที่ยวนั่งอย่างเงี้ยนะครับนะเปิดประทุนไม่มีกั้นอะไรทั้งสิ้น อันนี้นะครับเรียกเรียกว่า bamboo train นะครับนะจะเรียกว่ารถไฟฟ้าไม้ไผ่ก็มันกระไรอยู่นะครับนะ เอาเป็นว่าลักษณะเป็นแบบนั้น เรียกว่า bamboo train นะครับ A way to travel by train by train by rail ก็คือเดินทางด้วยทางรถไฟนะครับ rail that I had never come across before. อักษรตัวทึบนะครับคำว่า come across นะครับ ไม่ได้แปลว่ามาและไม่ได้แปลว่าข้ามอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ come across เป็น phrasal verb นะครับ เป็นกริยาวลีนะครับ แปลว่าพบเหมือนกัน เหมือนกับคำว่า come into นะครับ come into หรืออ๋อ ran into ตัวทีครับไม่ใช่ come into ran into ซึ่งฉันไม่เคยพบเห็นมาก่อนนะครับ before. It uh, has a long wide ride. It has a long wide bamboo platform. It is ตัวทีครับ It is a long wide bamboo platform มันเป็นอ่าแพลตฟอร์มก็คือเป็นพื้นที่แบนๆราบๆนะครับหนากว้างๆที่ทำโดยไม้ไผ่ On special wheel ซึ่งเป็นล้อพิเศษนะครับ that ซึ่งสามารถ fit on railway tracks ซึ่งสามารถที่ใช้วิ่งหรือใช้แล่นกับบนรางรถไฟได้นะครับ A motor turned the back wheel and moved the train along. โดยใช้เครื่องยนต์นะครับนะในการหมุนล้อนะครับนะล้อหลังนะครับนะ back wheel ให้สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ตามทางตามรางรถไฟ At thirty-first miles an hour ก็คือวิ่งได้ชั่วโมงละ สามสิบเอ็ด ไมล์นะครับ It wasn't very comfortable มันไม่ได้สะดวกสบายมากอะไรมากมายนะครับนะ มันเป็นการผจญภัย adventure นะครับนะ ที่บรรยากาศดี But I have never forgotten that journey แต่ฉันไม่เคยลืมการเดินทางในครั้งนั้นเลย นี่คือคอมเมนต์ของชาเนียลูฟนะครับ มาดูคอมเมนต์ของ Green Travel กันกันอีกคนนะครับแหมรูปคุณครูยังบังอยู่นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลื่อนไปข้างหน้าอีกนิดดีกว่า น่าจะเลื่อนได้อีกนิดหนึ่งมาแปลกันต่อครับ Green Travel นะครับ บอกว่า Great Story Guy โอ้ เป็นเรื่องราวที่สุดยอดมาก ๆ เลยนะเจ้าหนุ่มนะครับ แปลว่าประมาณนั้นนะครับ นี่คือสำนวนของครูนันนะครับนะ แปลกันสดๆ สำนวนของแต่ละท่านแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ In Costa Rica there is a cool way of seeing things from the air. ผมจะเล่าถึงประสบการณ์ที่ไปเที่ยวประเทศคอสตาริกานะครับนะเป็นการเดินทางที่สุดยอดเจ๋งเป๋งมากๆเลยนะครับ ท่านสามารถที่จะชมนั่งชมวิวได้จากบนอากาศจากในอากาศ นั่นก็คือ on zip line ก็คือนั่งบนโหนสลิงนั่นเองโหนสลิงนั่นเอง Over the rainforest there แล้วก็ข้ามไปนั่งบนสลิงนะครับนะไปบนเหนือป่าเหนือป่าชื้นนะครับ ป่าฝน Companies have set up zip line tour ซึ่งบริษัทได้จัดการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ด้วยการโหนสลิงหรือว่านั่งบนสลิงนะครับ I had been a holiday there for two days when I saw an ad for them. ซึ่งฉันได้เห็นโฆษณานี้นะครับ แล้วก็ไปใช้บริการนะครับผมที่นั่นเป็นเวลาสองวัน And I spent the rest of my holiday whizzing through the trees. แล้วฉันก็ได้ไปใช้วันหยุดพักผ่อน holiday ที่นั่นนะครับ ด้วยการเที่ยวในป่าอย่างหวือหวานะครับ It's a hot แต่มันค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะครับ Humid country เพราะว่ามันเป็นประเทศแถบแถบร้อนชื้นนะครับนะ humid country and that really cooled me down แต่อย่างไรมันก็ทำให้ฉันนี่รู้สึกเย็นจะเยือกหรือว่าทำให้ไม่ใช่เย็นเยือกทำให้ฉันนี่รู้สึกอ่าเย็นสดชื่นนะครับ เพราะไปเที่ยวในป่านั่นเองนะครับนะ อันนี้คือคอมเมนต์จากคนที่ชื่อว่า Green Travel และมีคนหนึ่งชื่อมาเรียนจาวิสนะครับ ก็มาคอมเมนต์ต่อ มาเรียนจาวิสบอกว่า I am like a Tania ผมฉันเองนั้นชอบที่แทเนีย I have had an experience you can't find anywhere else. ผมเคยไปได้ประสบการณ์มาจากที่ที่นี่นะครับ ซึ่งน้อยคนนักนะครับนะที่จะพบเจอ หรือว่าที่จะเคยไปในสถานที่แห่งนี้ นั่นก็คือ riding a Monte Toboggan คือไปนั่งรถ Monte Toboggan นะครับ รถแบบนี้เป็นรถอย่างไรครับ เดี๋ยวฟังอธิบายต่อ On the sunny island of uh, Madeira นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขอไปด้วยนะครับ Madeira นั่นก็คือวันที่มีอากาศสดใสนะครับ ในเกาะเมเดียรา This toboggan ran on the road รถ toboggan นี้นะครับ ก็วิ่งบนถนนนะครับนะ Not on ice ไม่ได้วิ่งบนหิมะนะครับ ไม่ได้วิ่งบนน้ำแข็ง Two drivers in traditional white uniform control it จะมีพนักงานควบคุมนะรถนี้นะครับ ด้วยการสวมชุดสีขาวด้วยนะครับนะ ในการควบคุมรถนี้ In twenty minutes it go to two kilometers downhill มันวิ่งได้นะครับอ่าภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับ มันจะวิ่งได้ สอง กิโลก็คือกิโลละ สิบ นาทีนะครับ ซึ่งวิ่งลงจากเนินเขานะครับนะไม่ได้วิ่งขึ้นเนินเขานะครับ ถ้าขึ้นเนินเขานี่คนเข็นกันเหนื่อยเลยนะครับ ติวของม สอง ให้หน่อยได้ไหมครับม สอง คุณครูทำหนังสือ Upbeat กับหนังสือ Action ไว้แล้วนะครับนะสองเล่มนะครับ ลูกเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับนะ จากคุณปันทรนะครับ Uh, it's uh, very fast at time กิโลละ สิบ นาทีนี่เขาถือว่าไวพอสมควรนะครับนะ very fast at time เพราะว่ามีคนเข็นตามหลังด้วยนะครับนะไม่ใช่วิ่งด้วยเครื่องยนต์ ได้กิโลเมตรละ สิบ นาทีนี้ก็ถือว่าไวพอสมควร Once or twice I thought we were about to run over that tourist.
ฉันคิดว่านะครับนะสักครั้งหรือสองครั้งฉันจะต้องมาที่นี่นะครับ เพื่อท่องเที่ยวแบบนั้นอีกครั้งอีกนะครับนะ ran over run over นี่แปลว่ากระทำซ้ำนะครับในที่นี่นะครับ But the driver know what they're doing นะครับแต่นะครับคนขับนะครับรู้นะครับว่าพวกเขาควรที่จะทำแบบไหน We are about to run over that tourist อ่าโทษทีนะครับนะ We are about to run over that tourist เนี่ยมือบางทีเรานั่งไปรถเนี้ยอาจจะวิ่งไปชนนะครับ ran over ตรงนี้ต้องแปลว่าชนเลยนะครับนะไม่ได้แปลว่ากระทำซ้ำโทษทีนะครับ ran over อาจจะวิ่งไปชนกับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่กำลังเดินอยู่ก็ได้นะครับ แต่นะครับคนขับรถรู้นะครับว่าพวกเขาจะต้องบังคับรถแบบไหน โอเคนะครับ แปลแบบนั้นครับผมโอเคครับทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันนะครับคำสั่งก็บอกว่าให้ names means of transport ให้ระบุชื่อนะครับคำว่า name means นะครับวิธีของระบบขนส่งที่ we use ที่เราใช้ to travel เดินทาง by air นะครับเดินทางในอากาศเดินทางในอากาศก็จะใช้ plane นะครับเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์นะครับสองระบบ by rail by rail rail นะครับ by rail ก็คือรางรถไฟนะครับก็คือ train รถไฟนั่นเอง by road บนถนนนะครับก็มีรถโค้ชรถโค้ชก็คล้ายๆกับรถบัสสองชั้นนั่นเองนะครับ รถบัสนี่เราก็รู้จักกันแล้วนะครับ car ก็รถยนต์นะครับ รถเก๋งนะครับ motorbike ก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับสกูตเตอร์ก็เป็นรถไฟชนิดหนึ่งนะครับนะไม่ใช่สกูตเตอร์ที่วิ่งในน้ำนะครับ rickshaw เป็นรถลากนะครับนะรถลากรถสมัยก่อนแท็กซี่ก็แท็กซี่นะครับนะส่วน quad bike นะครับนะเป็นรถจักรยานสี่เหลี่ยมนะครับนะนี่คุณครูก็ไม่เห็นภาพเหมือนกัน แต่มันแปลไว้อย่างนั้น <laughs> พอดีหันไปเห็นนะครับ ลูกคนเมื่อกี้บอกว่าครูคิดว่าอังกฤษมสองยากไหมครับสำหรับคุณครูไม่ยากนะครับลูกนะครับคุณครูสอนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ยากนะครับลูกนะไม่ว่าระดับมสองหรือระดับปริญญาตรีนะครับ ก็ไม่ยากเพราะคุณครูจบเอกภาษาอังกฤษปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษเกียรตินิยมนะลูกลองเรียนดูครับเรียนในทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณครูสอนนะครับ เดี๋ยวลูกอาจจะเข้าใจนะครับพอเข้าใจแล้วภาษาอังกฤษมันไม่ยากนะครับ ผมยากอย่างเดียวคือไม่รู้ศัพท์นะครับ เพราะคำศัพท์นี่คุณครูเองก็รู้ไม่หมดนะครับนะ เพราะเราไม่ใช่คนฝรั่งนะครับ ก็ต้องท่องนะครับนะ โอเคครับไปต่อครับ by water นะครับ เดินทางทางน้ำก็มี boat boat แปลว่าเรือลำเล็กนะครับนะถ้า ship เรือลำใหญ่ กอนโดล่านะครับเป็นเรือชนิดหนึ่งนะครับคล้ายๆเป็นเรือแจวนะครับนะประมาณนั้นแล้วก็เรือเฟอร์รี่ก็คือเรือข้ามฟาก ที่สามารถบรรทุกรถได้หลายๆคันเช่นเรือเฟอร์รี่ไปเกาะสมุยเป็นต้น ทีนี้เขาบอกว่า which means of transport do you prefer แล้วคุณชอบการเดินทางแบบไหน why เพราะอะไรทำไมให้ให้เหตุผลด้วย คำตอบประมาณคร่าวๆอย่างนี้นะครับ นี่คือคำตอบว่าชอบการเดินทางแบบไหนนะครับ My favorite means of transport while on holiday is plane is a plane because I get excited on the journey to a faraway place. It's comfortable and safe too. แปลว่าระบบการขนส่งที่ชื่นชอบของฉันนะครับ ในขณะที่ฉันไปเที่ยวในวันหยุด holiday ก็คือเดินทางด้วยเครื่องบิน เพราะว่านะครับมันทำให้ตื่นเต้นนะครับในการเดินทางระยะทางไกลๆในสถานที่ไกลๆ และมันก็ทั้งสะดวกสบายและปลอดภัยด้วย นะครับ นี่คือคำแปลประมาณนี้ม .ห้า นี่คุณครูแปลให้อย่างนี้นะครับ ไม่ได้แปลทีละคำศัพท์นะครับนะ ไม่เหมือนกับม .หนึ่ง ถึงม .สาม แล้วก็ม .หนึ่ง อ่าไม่ใช่เหมือนป .หนึ่ง ถึงม .สาม นะครับป .หนึ่ง ถึงม .สาม นี่คุณครูเขียนคำแปลให้ด้วยเลยนะครับ ไปต่อข้อที่สองครับ ข้อที่สองคำสั่งก็บอกว่า show some unusual means of transport ให้นักเรียนแสดงให้เห็นถึงวิธีของการขนส่งที่ไม่ปกติ unusual In which country can we see it? และเราสามารถที่จะเห็นการขนส่งแบบนี้ได้ในประเทศใดบ้าง Describe in pairs ให้นักเรียนจับคู่กันนะครับ แล้วก็ choose from the list โดยให้เลือกตามภาพนี้นะครับ ดังนั้นภาพแรกนะครับนะ Terra Bus ก็เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วนะครับ อยู่ในประเทศแคนาดา นี่นะครับประเทศแคนาดา Terra Bus ส่วน Monte Toboggan นะครับเป็น ของประเทศโปรตุเกสนะครับนะโปรตุโกนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าโปรตุโก ภาษาไทยประเทศโปรตุเกสนะครับ ส่วน Rainforest Zip Line Tour นะครับ เมื่อกี้แปลไปแล้วก็คือในประเทศโคสตาริกานะครับนะ อ่าแล้วก็ Reed boat นะครับ Reed boat ก็คือเรือที่ทำด้วยกกนะครับนะ Reed นี่แปลว่ากกนะครับ กกนี่ไม่ทราบว่านักเรียนสมัยนี้รู้จักหรือเปล่านะครับนะ ถ้าภาคใต้นี่เขา คงจะพอเข้าใจนะครับนำมาทำเป็นเสื่อนะครับเป็นสาดนะครับภาษาใต้เรียกว่าสาด สาดจูดนะครับภาษาใต้เรียกว่าสาดจูด ภาษากลางก็คือเสื่อที่ทำด้วยกกนั่นเองนะครับ Bamboo Train นะครับตามที่แปลไปเมื่อกี้นะครับก็คือประเทศกัมพูชา Cambodia แล้วก็ Classic Cars นะครับคล้ายๆรถเปิดประทุนนะครับก็ในประเทศคิวบานะครับนะคิวบา และแล้วหน้าที่ยี่สิบก็จบนะครับไปต่อหน้ายี่สิบเอ็ดต่อครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ